เรื่องนี้มีมาในพระพ,พ,พุทไตรปิฎกจะขอเล่าเรื่องสู่กันฟังจะได้เบื่อน้อยพูดกัแต่ธรรมะมันเบื่อนาน <c oughs> ยิ่งฟังยิ่งเบื่อยิ่งฟังยิ่งเบื่อธรรมะมันไม่เคยซึ้งใจฟังไม่เพลินสำหรับท่านนี่นึกถึงรพระพุทธเจ้านิดเดียวยอมรับนักถือชั่วขณะจิตเดียวคือไม่นานนะถ้าใช้เวลาก็ไม่ถึงชั่วโมง ตายได้เป็นเทวดาท่านผู้นี้มีนายมาในพระธรรมบทมท,บบท, <c oughs> ท่านไข่ที่ว่ามาตกุฑลีเทพบุตรท่านผู้นี้เป็นลูกของพราหมณ์พรามณ์ที่ไม่เคารบในพระพุทธเจา้าและก็เป็นพราหม์ขั้นพิเศษเสียด้วยที่เรียกว่าขั้นพิเศษก็เพราะว่าแกไม่เคยให้อะไรใครเลยในชีวิต ชื่อว่าทินตกะบูมกะพรามพ่อของเขานะอาทินตกะที่แปลไม่เคยให้ภูมกะในการก่อนในชีวิตในการก่อนก่อนที่จะพบพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาไม่เคยให้อะไรใครเลยเจ้พาพวทก่อนพบพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เจ้องว่าก่อน,อนที่ไม่ก่อนที่พบลูกชายที่เปเทวดาในความจริงการพบพระพุทธเจ้านะครับพบกันมานาน ไม่เคยแม้แต่ยกมือไหว้ไม่เคยมีความเคารพนิดสักงนิดหน่อยตัวเองก็มีความรู้สึกว่าการเป็นเศรษฐีของตัวรู้ได้เจ้าไม่ได้หาทรัพย์สมบัติมาให้พระอรหันต์ไม่ได้หาทรัพย์สมบัติมาให้คนอื่นไม่ได้ให้ทรัพย์สมบัติพ่อแม่ปู่ย่าตายายหาไว้ให้ในเมื่อคนอื่นไม่เกี่ยวข้องฐา,านะ ก็เลยไม่ยื่นโยนฐานะส่งเคราะห์ใครแต่ใครทั้งหมดก็มีกินมีใช้แต่เฉพาะในครอบครัวเท่านั้นพราหม์คนนี้จึงมีช้ายาวอาทินากะพบกับกรามแปลว่าพรามผู้ไม่เคยให้อะไรใครมาในการก่อนเลยมาให้ตอนหลังที่พบลูกชายตายที่เป็นเทวดาเนี่ก็ให้กันนี่ท่านที่เคยได้ฟังใครก็พูดมาว่าตายแล้วไม่มีการเกิด พระพุทธเจ้าเรื่องนี้พระเ,เจ้าทรงตรัสพระพุทธเจ้าทรงยืนยันและอาตมาเองก็ยืนยันด้วยว่าตายและมีการเกิดแน่ถ้าทําดีแม้แต่น้อยแต่ก่อนจะตายนึกถึงความดีเกิดปนเิวดาได้ก็ขอยืนยันด้วยเหมือนกันถามวอ่าอะไรเป็นเครื่องพิสูจุ์ก็ต้องตอบว่าลูกศิษย์ทุกหาเป็นแสนเขาสามารถทํากันได้แล้วละระลึกช่ายก็ได้ อาตีตังสยานเหตุการณ์ในอดีตสามารถทําได้อน,นาคตตังสยานเหตุการณ์ข้างหน้าในอนาคตสามารถทําได้ภพเพนิวาสานุติยานรมชาดได้เขาทํากันได้ยานนอกจากนี้เขาก็ทํากันได้หมดทำกันได้เป็นแสนแสนคนทศสากล้าย,ยืนยันคำสั่งของมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเดียวมันจะเลิกไป พอพูดต่อไปว่าพราหมณ์ผู้นี้ก็มีลูกชายอยู่หนึ่งคนลูกชายคนนี้ตามบาลีก็ไม่ปรากฏชื่อชัด <c oughs> ไม่ได้บอกชื่อไว้ไว่าชื่ออะไรตัวแกเองจริงๆก็บาลีก็ไม่บอกชื่อบอกแต่เพียงนิสัยว่าไม่ชอบใค้อะไรใครเท่านั้น <c oughs> ต่อมาลูกชายป่วยเป็นหนุ่มแล้ว ลูกชายป่วยเวลานั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปเมืองนั้นเดินผ่านมาผ่านไปตอนชาบินาบาัดพระเดินผ่านมาผ่านไปจะไปไหนก็เชิญไปฉันแม่นับถือนายเล้วกันวงความพอลูกชายป่วยไอความรู้สึกข,ของแก่ไอลูกป่วยนี่ถ้าไปหาหมอมันก็เสียสตังถ้าจะไปซื้อยามันก็เสียเงิน เรื่องเงินกับสตางค์มันก็เหมือนกันถ้าเป็นเวลานี้นะถ้าไปโรงพยาบาลดีๆเนี่ยที่มีชื่อมีเสียงเข้าไปเพียงวันแรกเป็นหมื่นลูกชายมียตายช็อกในวันแรกแกไม่ยอมเสีย,งเ,งเ,สยงเงินเสียทองแน่ถึงเวลานั้นมีแพทย์แผนโบราณเยอะเสียงเงินไม่มากแกก็ยังไม่ยอมเสียเมื่อลูกชายป่วยหนักเข้าแกก็ไปถามหมอ าอาการของลูกแบบนี้เป็นโรคผอมเหลืองกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับอาการอึดอัดอยูเสมอฟัดหน้าเวียงหลังเป็นปกติอยากจะทราบว่าอาการอย่างนี้จะสักจ,จะใช้ยาอะไรนอรักษาจึงจะหายนี่ความขี้เหนียวของแกรักทรัพย์สินมากกว่ารักโลก ตามธรรมด,ดาหมอเขาต้องปิดบังความรู้ของเขาเป็นของธรรมด,ดาเพราะเขามีอาชีพหมอถ้าเราไปเป็นหมอแข่งเขาหมอก็หากินไม่ได้เขาบอกตำรา,ายากลางบ้านให้เขาไม่ยากลางบ้านให้ไม่ใช่ยาในหลักสูตรที่คนนิยมใช้กันเองตามชาวบ้านเพรว่าเวลานั้นหมอก็บอกยากลางบ้านเป็นยาสมุนไพรแกก็มาเก็บยาเอง ให้ลูกกินและยานี่ก็ถูกลูกจริงๆคือยานี่ถูกลูกลูกกินแล้วก็ถูกยาแต่ไม่ตรงกับโรคไม่สามารถรักษาโรคได้แต่คนกินถูกยาคือกินเข้าไปปากมันก็ชนยาแล้วยาถูกลูกแต่ยาไม่ถูกโรคถ้ายาไม่สามารถกำจัดโรคได้ก็ป่วยหนักตรงไปทุกที ตาพรามก็มานั่งคิดว่าเวลานี้ลูกของเราป่วยอยู่ในห้องห้องมีเครื่องประดับประดามากมีเครื่องมีราคาแพงมากถอาการไข้มันหนักมากขึ้นมาเมื่อไหร่หนักไปกว่านี้ญาติทั้งใหญ่หลายลูกเข้าก็จะมีความห่วงใ่เดี๋ยวคนนั้นก็จะมาเยี่ยมเดี๋ยวคนนี้ก็จะมาเยี่ยมการจะห้ามญาติเยี่ยมเนี่ยก็เป็นการไม่ดี <c oughs> เพื่อข้ามาเยี่ยมในห้องเห็นของมีค่ามากๆก็อย่าขอนอนขอนี่เราก็จะเสียของเปล่ายาก็นั่นเลยชวนเมียช่วยกันอุ้มลูกชายลูกชายเดินไม่ไหวแล้วป่วยหนักมากเอามันนอนไว้ที่เราเบียงเรือนซึ่งไม่มีเครื่องประดับแล้วก็เอายาประเภทนนให้กินลูกก็หนักลงมาทุกทีในที่สุดชีวิตใกล้จะหมด เรียกว่าใกล้จะเลิกเราไม่เลิกหาใใจจะตายกันแล้วลูกชายเมื่อถูกทุกข์ทรมานมากจากโรคก,ก็มนึกในใจว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดีทรัพย์มากมายที่อยู่ในฐานะมาหาเศรษฐีก็ดีของเรานี้ไม่เกิดประโยชน์กับเราเลยพ่อกับแม่ไม่มีความรักเราจริงเราป่วยพ่อจะหา หมอมาสาพ,พ่อกับครัวเสียเงินจะซื้อ,อยาที่ก็ปรุงดีแล้วพ่อกับครัวเสียเงินเอาอยาที่ไปเก็บเองจากป่ามาให้เรากินก็ไม่ถูกกับโรคอาการรอแร่ทุกเวทนาหนักอย่างนี้ก็รวมความว่าพ่อก็ไม่ใช่ที่พึ่งแม่ก็ไม่ใช่ที่พึ่งทรัพย์สินทั้งหลายก็ไม่ใช่ที่พึ่งเราไม่มีที่พึ่ง ไม่รู้อย่างน้าไปหาใครคิดมาคิดไปก็ฟังข่าวตามข่าวเล่าเลย mm. เขาเรียว่า mm. พระสมณะโ,โคดมบรมครูที่สอนคนทั่วๆไปท่านมีฤทธิ์และท่านก็ใจดีมีความเมตตาไม่เรื่อกบุคคลจึงตั้งใจของตนว่าขอพระสมณะโ,โคดมบรมครูมาโปรดข้าพระเจ้าด้วยเถิดคอยช่วยหายโรคเป็นปกติ ความจริงเขาไม่เริ่มใส่พระเจ้าในเรื่องอื่นเลยในกายก่อนในแม่จะยกมือไหวก็ไม่มีสอนพ่อสอนมาให้ก็ไหว้เธอก็นั่งนึกนอนนึกมันนนนั่งไม่ได้ขอโทษนั่งไม่ได้แล้วได้แต่นอนนอนให้ใจแรงก็ไม่ได้เพราะไม่มีแรงจะให้ใจให้ใจเบาๆขยับก,กายก็เกือบจะไม่ไหวแต่แต่กรอกหน้าไปกรอกหน้ามาพลิกซ้ายพลิกขวาก็แสนลาบาก นึกถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคคือพระพุทธเจ้าว่าขอมาโปรดให้หายโรคที่เธอะมันเจ็บเหลือเกินมันปวดเหลือเกินเวลานี้แรงก็ไม่มีแล้วรายกฏว่าตอนเช้ามืดองค์สมเด็จพระบัททิ่แก้วทรงใชอ้อำนาจพระพุทธญาณเห็นทุกขเวทนาของลูกชายของมหาเศรษฐีก็อ,อธินาักับพระกับพรรม ตอนนี้ก็ยังไม่รู้จักชื่อเ็ไม่กันว่าเชื่ออะไรบาลีไม่ได้บอกว่าเธอมีทุกข์ทรมานมากต้องการให้ตถาคตไปช่วยในตอนเช้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาาเจ้ากับบ้านนนท์สมเด็จเดินไปบิณาบาตผ่านบ้านนั้นพอดีองค์สมเด็ดจพะะิิาสีนี่เปล่งฉับพรังสีพุ่งไปให้เห็นคนเดียวคือเฉพาะลูกชายท่านเศรษฐีก็ทินกะกับกัปปคราม เวลานั้นกขาหนหน้าข้างฝาแสงสว่างพุ่งเข้าตาเขาด้วยกาลังนิคของพระพุทธเจ้า <c oughs> เขาก็แปลกใจว่าแสงอะไรเข้าตาเราพลิกกายกลับมาเห็นพระพุทธเจ้าพรานอนกําลังเดินมิจฉาบัดมือยกไหวไม่ไหวแล้วแต่ใจใจยอมรอมยอมรับนักถือองค์สมเด็จพระบาททิแก้วตั้งใจว่าขอพระองค์ ไโป,ปรดช่วยพระพเจ้าหายจากโรคเถิดพระเจ้าค่ะแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงเหลียวไปท่านเดินท่านเด,ย,ดยไปพระอนุนก็เดินตามเขาก็นึกถึงพระพุทธเจ้าไปาก็เปการพอดีใกล้เวลานั้นนึกถึงพระพุทธเจ้าเห็นพระเจ้าไม่นานเขาก็ต้องสิ้นลมปราณคือตายจากความเป็นคนการตายนี่มันดาแต่พระตริสัตว์มันตายเฉพาะร่างกายเท่านั้น จิตใจหรือว่าที่นานักปฏิบัติเขาเรียกอาทิตย์สมานกายคือกายที่ไม่สามารถเห็นในต้ตานเนื้อมันก็ออกจากร่างเนื้อนี้ไปให้ร่างเนื้อนี้ก็หมดลมหายใจหมดลมปราณทั้งหมดธาตุไฟดับธาตุลมหมดหรือาธาตุน้ำก็ธาตุดินอยู่ด้วยกันสองนาย น,น,นานๆเข้าธาตุดินก็ทนธาัุน้ำไม่ไหวน้ำละลายดินเน่าขึ้นมาเหม็นคลุง้งแต่เนื้อแท้จริงๆที่สมาในกายคือกายของเขาจริงๆไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถรวโลกมีนามว่ามัเตกุณลีเทพบุตรคำว่ามัแต่กุณลีเทพบรน,นี่ท่านแปลว่าเป็นเทพบุตรที่มีต่างหูเกลี้ยง คือตาหูไม่ม right kind of ีเครื่องประดับเเพชรตามธรรมดาเทวดาเนี N ่ยเขามีเครื่องประดับเป็นเพชรแปรพราวปนิยบคนนี้ทําบุญนิดเดียวขอโทษคําว่าทําบุญก็ทุกจะเรียกว่าทําทําได้ใจต้องนึกถึงบุญนิดเดียวคือนึกถึงพระพุทธเจ้าตายแล้วไปเทวดาบนสวรรค์ชั้นเดียวกันสถวโลกหลังจากนั้นเขาก็มานั่งพิจารณา ว่าวิมานของเราเป็นวิมานทองคําทองคําทั้งหลังร่างกายเรามีเครื่องทิพย์ประดับร่างกายก็เป็นทิพย์เขาก็ถอยหลังคิดว่าก่อนที่มาเกิดเป็นเทวดาเนี่ยเราอยู่ที่ไหนความเป็นทิพย์ของกายความเป็นทิพย์ของใจบรรดาแทนพุทธบริษัทเขาก็รู้ตัวทันทีว่าเราเป็นลูกชายของพราหมณ์มีนามอธินกปะปปะกกับพราหม์ เป็นพรามที่เป็นพานคือคำว่าพานแปลวงง่างงกไม่รู้จักทำความดีแม้แต่การให้ทานพระพุทธเจ้ากัรรดาภาษาวกหลายท่านมากท่านเดินผ่านบ้านสมบันเสมอแม้แต่ยกมือไหว้ก็ไม่มีแต่สำหรับเรานี้มาเป็นทวารดาได้เพราะอาศัยความดีที่นึกถึงพระพุทธเจ้าไมใชเวลานิดเดียวยอมถวายความเคารพท่านมาเกิดเป็นทวรดา ตายแล้วเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นเดียบดึงสถิวโลกหลังจากนั้นเขาก็มานั่งพิจารณาว่าวิมานของเราเป็นวิมานทองคําทองคาทั้งหลังร่างกายเรามีเครื่องที่ประดับร่างกายก็เป็นทิพย์เขาก็ถอยหลังคิดว่าก่อนที่มาเกิดเป็นเทวดานี่เราอยู่ที่ไหนความเป็นทิพย์ของกายความเป็นทิพย์ของใจบรรดาแทนพุทธบริษัท เขาก็รู้ตัวทันทีว่าเราเป็นลูกชายของพราหมณ์มีนามอาธินากรบปรกับพราหมณ์เป็นพราหม์ที่เป็นผานคือคำามาพ่านแปวลว่าโงกไม่รู้จักทําความดีแม้แต่การให้ทานพระพุทธเจ้ากบ็บรรดาภาษาวกหลายท่านมากท่านเดินผ่านบ้านสมัเสมอแม้แต่ยกมือไหว้ก็ไม่มี แต่สำหรับเรานี้มาเป็นเทวดาได้เพราะอาศัยความดีที่นึกถึงพระพุทธเจ้าไปใช้เวลานิดเดียวยอมถวายความเคารพท่านมาเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ชันดาวดึงมีวิมานก็วิมานทองคอํายกเปรียบเทียบกับวิมาบ้านเก่าๆสู้กันไม่ได้เลยบ้านสู้ไม่ได้ร่างกายก็ไม่ร่างกายเป็นทิพย์ดรรูร่างกายเก่าร่างกายเก่าเวลานี้พ่อกําลังนําไปฝังไว้ในประชา เมื่อฟังแล้วพ่อก็ยืนร้องไห้อยู่ใกล้หลุมบนบานสายกล่าวคอยลูกชายลงมาเกิดเมื่อเกิดเป็นลูกใหม่เออคิดในใจว่าพ่อของเราจอมโง่สาโงา่จอมผ่านแสนผ่านเราจะต้องไปดัดส้นดานพ่อให้รู้จักสร้างความดีวันรุ่งขึ้นพระพรามณ์ซึ่งเป็นพ่อก็เถอนนี้ไปยืนร้องไห้ใกล้หลุมฝังศพ แล้วก็บนบนบานแสงกล่าววหวหน้าไหวหลังตามแบบฉบับของพราหมณ์ขอพระพรหมผู้เป็นเจ้าช่วยลูกชายมาเกิดเป็นลูกชายใหม่เธอก็แปลงกายของเธอคล้ายคนเดิมแต่สวยกว่าไปยืนในประชาใกล้ๆกับพ่อเก่าของเธอเธอก็ยืนร้องไห้บงังพราหมณ์เห็นชายคนนี้เข้าเข้าใจว่าเป็นลูกชายเพราะคล้ายคืนกันมากแต่ไม่ถือว่าไม่เป็นลูกชายก็เหมือนลูกชาย ยันเดินเข้าไปใกล้แล้วก็แปลกใจว่าทําไมนอแล้ร้องไห้ถึงลูกชายของเราที่ตายไปแล้วต้องการให้กลับมาเกิดชายหนุ่มคนนี้ยังหนุ่มอยู่ยังไม่น่าจะมีเมียเหมือนเราไม่น่าจะมีลูกเธอมายืนร้องไห้เพราะอะไรจึนเดินเข้าไปใกล้ถามว่าโคบุริษะดูก่อนท่านผู้เจริญแลืวมูลุทผ,ผู้เจริญเธอร้องไห้เพราะอะไร มม่ได้กุนลีเทีุ่มก็ถามพ่อว่าลุงร้องไห้เพราะอะไรเดยก็ไล่ฟังมันร้องไห้ลูกชายตายลูกชายหน้าตาหน้าหน้าตาใครเธอพวร่าส้วนทรงเหมือนกันแต่เธอสวยกว่า <c oughs> ตายไปแล้วใหญ่ห้กลับมาเกิดใหม่มั่อบอกแล้วก็ถามว่าเธอร้อ,องไห้เพราะอะไรนายหนุ่มก็บอกว่าผมมีรถทองคําอยู่คันหนึ่งมันสวยมากก็รับ ตาไม่มีล้อที่ร้องไห้อยากได้ล้อร,ราก็คิดว่าชายคนนี้เหมือนลูกชายของเราเราต้องการเอาไว้เป็นลูกเป็นที่ระลึกอย่างน้อยที่สุดก็แทนมีความรู้สึกรักแทนลูกได้ก็ถามว่าเธอต้องการล้อเงินหรือล้อทองเป็นล้อแก้วมณน,นีฉันจะหาให้แต่ว่าต้องเป็นลูกฉันนะมาดายกุน,นลีที่ผมก,ก็คิดว่าพ่อของเราเมื่อเราป่วย ขี้เหนียวไม่ได้ค่ายายาก็ไม่ยอมซื้อค่าหมอไม่ยอมจ้างเวลานี้จะให้เงินให้ทองให้เจ้ามณีเป็นร้อรถราคาแพงกว่าต้องมากที่ก่อนไม่คิดจึงคิดจะดับสนดานเพราะว่าผมไม,ไม่ต้องการประเภทนั้นครับเพราะรถรถขุมสวยมากต้องการดวงใจงกระโดงทิศมาเป็นล้อรถอย่างละ้งังตาพรามโมโหไม่ว่าไอบา้บ้าม่จะมีมันได้ยังไง โดนจำและโดนทิศใครต้องการมันไม่ได้หรอกมันโยสูงเกินไปพระเตจุณนลีก็ถามว่าในถ้าท่านต้องการลูกชายของท่านเวลานี้ท่านทราบไหมลูกชายเจ้าชายอยู่ที่ไหนพราม์บอกว่าไม่รู้เธอก็เปรียบเทียบว่าการที่ผมต้องการสิ่งที่ผมเห็นกับที่ลงต้องการสิ่งที่ลงไม่เห็นอย่างไหนจะบ้ามากกว่ากันพราหม์ยอมแพ้กระรองความในที่สุดพระเดจุณน,นลีเพื่อนบุก็บอกให้พรามา์ทราบ ว่าเธอนะี่ยก็คือมัตตกุณลีลูกชายเวลานี้ไปเกิดเป็นเทวดาก็อาศัยมีความเดิ่มใสในเระสัมมาติพุทธเจ้าก็แนะนําให้พ่อไปพบพระพุทธเจ้าเวลามเหลือน้อยเหลือสองนาทีต้องรีบรัดแล้วก็กลับไปวิมัยของตนลามออกจากที่นั่นแล้วก็ไปบ้านบอกให้เมียจัดอาหารเป็นพิเศษวันนี้ยายรัตนาองค์สมเด็จพระรัตโกเชศก็บาษาวกมาฉันท่บ้าน แล้วไปฟ้าพุทธเจ้าถามว่าพระสมณโคดมอยากจะทราบว่าคนนี้ไม่เคยให้ทานไม่เคยถวายทานไม่เคยฟังเทศไม่เคยยกมือไหว้ท่านนึกถึงท่านอย่างเดียวเกิดวิเทวัาวมีไหมพุทธเจ้าบอกเยอะแยะไปไม่ใช่นับหมื่นนับแสนนับเป็นกกดแล้วก็ถามว่าเมื่อเช้านี้ท่านไปพบแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงเรียกมัตตากุณลีเทพบุตร ให้มาพร้อมมีมานมเมื่อเม่แต่คุณมันลินดรีมาแล้วก็ลงจากวิมานมาไหวพระเจา้าพระเจ้าก็ทรงเทศโดดพอเทศจบเธอก็เป็นปรโสนดาบัน